การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดมีสติในการตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี หนึ่งศูนย์แปดเลขรวยทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณดับบนดับทุกหลักนะคะ ดับมาแล้ว สิบสี่ งวด งวดที่แล้วสูตรนี้นะคะ แอดมินลงให้ค่ะ สูตรเลขดับบน คำนวณเลขดับได้เลขสี่นะคะ เป็นดับบนผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก สามศูนย์สาม นะคะ ก็สามารถดับได้ถูกต้องค่ะ ก็จะนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้เพื่อนดูต่อในงวดนี้เลยค่ะ สำหรับสูตรดับบนสูตรนี้นะคะ วันนี้ก็จะ เดินให้เพื่อนดูทั้งหมด แปด งวด ถ้าเพื่อนอยากดูสถิติเต็มๆ ก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะคะ โดยสูตรการคำนวณค่ะ จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลขดับบนของงวดนั้นๆค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเริ่มคำนวณเลยนะคะ สูตรการคำนวณก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยก็คือ เก้าบวกเก้าบวกเจ็ดค่ะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้าค่ะ เราจะใช้เฉพาะเลขห้าตัวท้ายนะคะ นำเลขห้าตัวท้ายมาเป็นเลขดับบนได้เลยค่ะ ผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก ศูนย์แปดสาม งวดนี้เลขดับดับได้เลขห้านะคะ ดับได้ถูกต้อง เพราะไม่มาให้เห็นในสามตัวบนค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้ สี่บวกสี่บวกสาม สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดค่ะ นำหนึ่งตัวท้ายมาเป็นเลขดับค่ะ ผลการออกรางวัล สามตัวบนออก แปดเก้าสาม งวดนี้เลขดับดับได้ที่เลขหนึ่งนะคะ ไม่มาให้เห็นในสามตัวบนนะ ดับได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปใช้ สามบวกเจ็ดบวกสาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสาม นำเลขสามตัวท้ายนะคะ มาเป็นเลขดับบนได้เลย ผลการออกรางวัล สามตัวบนออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ เลขดับดับได้เลขสาม ดับถูกต้องนะคะ ไม่มาให้เห็นในสามตัวบนนะ ต่อไปใช้ แปดบวกหกบวกหนึ่ง แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า นำเลขห้าตัวท้ายมาเป็นเลขดับ ผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก สี่ศูนย์สี่ งวดนี้เลขดับดับได้เลขห้า ดับได้ถูกต้องค่ะ ไม่มาให้เห็นในสามตัวบนนะ ต่อไปศูนย์บวกหกบวกสี่ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสี่ได้สิบ นำเลขศูนย์มาเป็นเลขดับค่ะ ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกหก หก หนึ่ง งวดนี้ดับบนดับเลขศูนย์นะ ต่อไป เจ็ดบวกสองบวกหนึ่ง เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบค่ะ นำเลขศูนย์ตัวท้ายมาเป็นเลขดับนะคะ ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ งวดนี้เลขดับดับศูนย์ดับได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะใช้ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ค่ะ นำเลขสี่มาเป็นเลขดับได้เลย ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสามศูนย์สาม งวดนี้สี่ดับบนดับได้ถูกต้อง ทีนี้นะคะจะมาดูเลขดับนะคะ การคำนวณเลขดับในงวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกสาม ก็ใช้ศูนย์บวกหนึ่งบวกสาม ศูนย์บวกหนึ่งบวกสามนะคะ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยค่ะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่นะคะ เลขดับก็ยังคงเป็นเลขสี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ จะดับจริงดับอยู่หรือไม่รอลุ้นเลยค่ะ ขอให้โชคดีรับปีใหม่กันทั่วหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ